อ้าว ตรงนี้นะครับใครที่มาวัดแล้วนะครับมาต้องมาตรวจจุด ผ่านจุดคัดกรองติดสติกเกอร์ก่อนนะครับติดสติกเกอร์ก่อนนะครับผม ที่โคนต้นมะม่วงร้อยล้านนะครับ หน้ากุฏิหลวงพ่อนะครับหลังองค์ท้าวรุ่งเรืองนะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็ทำการ ติด wristband นะครับเพื่อรับนะครับ วัตถุมงคลนะครับพระปิดตายอดเพชรบางปะกงนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟครับ นี่บริเวณหน้ากุฏิหลวงพ่อนะครับผม ด้านหลังองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับรุ่งเรืองนะครับรีบมานะครับรีบมาเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับ หมดไปประมาณ สองพัน กว่าแล้วครับ สองพัน กว่าแล้วแต่เรามีแจกถึง แปดพัน นะครับมีแจกถึงแต่ แปดพัน นะครับผมมาได้เลยนะครับ มาได้เลย ขณะนี้นะครับโรงทานนะครับต่างๆนะครับก็ได้เริ่มมาแล้วครับนี่ มาตั้งร้านกันแล้วนะครับผมนี่
วันฟังข่าวนะครับว่าหลวงพ่อนั้นจะทำงานบุญใหญ่เพื่อนำรายได้ทั้งหมด
แจกอาหารนะครับ กินฟรีเลี้ยงฟรีนะครับตอนนี้ก็ทยอยมาส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวนะครับ
รายได้ทั้งหมดมอบให้โรงพยาบาลพิทักษ์หลวงทั้งหมด
เป็นเพียบนะครับวันนี้นะครับก็
ถูกต้องครับ
ท่านใด
เพื่อซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับเรียนเชิญทุกท่าน
มาแล้วนะครับก็มารับทานอาหารก็ได้นะครับ
ไว้ก่อนนะครับว่าประมาณต้นปีหน้านะครับปีหกสี่
อ่า ครับผม
ก็มี
ส่วนเจ้าภาพนะครับองค์ละสามแสนบาทตอนนี้ก็ได้เกือบครบแล้ว
อาหารแจก ฟรีนะครับเลี้ยงฟรีกินฟรีนะครับ
แต่ก็จะมีเพิ่มได้เพราะเราอาจจะหล่อ
ลูกชิ้นของทานเล่นอะไรนะครับ
อาจารย์ผมถามนิดหนึ่งบังเอิญผมมีทุนไม่ถึงผมอยากจะร่วมบุญด้วยได้ไหม
นี่ตอนนี้นะครับมาแล้วครับรถ
มีต่อผู้ใต้บังคับบัญชา
ไก่ย่างครับเจ้าเก่านะครับศรีสุนันท์นะครับอันนี้
เอาละครับผมขอประชาสัมพันธ์นะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาถามผมว่า
ทางผมสั่งมานะครับผม ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับกับ
จะรับข้าวสารอาหารแห้งได้ยังไงผมบอกว่าไม่ได้นะครับต้องคนที่มีบัตรและได้รับการติดต่อจากอบต
คุณคงจิตนะครับวิรุณวณิชนะครับ มาเลี้ยงนะครับ ท่านที่มาร่วมงานนะครับ
เท่านั้น
ใช่ครับก็เฉพาะคนพื้นที่คลองจุกเชอพูดง่ายๆนะครับ
ครับ
ไก่ย่างศรีสุนันท์ครับรอสักครู่นะครับตอน
อันนี้เฉพาะคนพื้นที่ก่อน
ใช่ครับ
นี้กำลังย่างอยู่นะครับร้อนๆนะครับ
นะคนคนที่ไม่มีบัตรไม่มีสิทธิ์นะครับไม่มีบัตร
เดี๋ยวเสร็จแล้วมาร่วมรับทานกันได้เลย
แบบนี้ต่อไปเราไม่ให้มานอนที่วัดแห่งนี้แล้วนะครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อช้างนะครับแจก
นะ ห้ามนะครับห้ามแน่นอน
ทานนะครับในวาระครบรอบนะครับ
อ้าวโอ้ลืมเรื่องขยะนะครับ
สี่รอบสี่สิบแปดปีนะครับ
นะเมื่อท่านรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วขยะในมือท่านโบกนำทิ้งลงในถังขยะด้วยนะครับ
กับผู้ยากไร้นะครับในชุมชนคลองจุกเฌอนะครับเป็นข้าวสารอาหารแห้งครับผม
อ่าเพื่อ
คนละหนึ่งชุดนะครับผมวันนี้
ถูกต้อง
หนึ่งพันชุดนะครับ
ฮัลโหล
ขอประชาสัมพันธ์นะลูกนะคนที่จะขึ้นมาด้านบนนี่ต้องมีบัตรเท่านั้นนะโยมนะ เพราะต้องมีบัตรเท่านั้นและต้องทำตามกติกาที่ต้องต่อแถว โยมจะใช้อภิสิทธิ์ในการลัดคิวไม่ได้นะโยมนะ นำบัตรมาด้วยถ้าโยมไม่มีบัตรขอสั่ง ผู้ที่มีบัตรขึ้นมาก่อนนะโยมนะขอเจริญพร
อ่าครับไม่มีบัตรไม่มีสิทธิ์นะครับ
ครับ นี่
ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับโยมขึ้นมาเลยครับไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ ที่จะจองเดี๋ยวเคลียร์วิบากคันนี้ออกก่อน
เดี๋ยวนะฮะรถเก๋งที่หลับไปก่อนโอ้โหขอบคุณมากเลยครับนี่
นั่นครับ ความเข้า
เดี๋ยวไว้ผมฝากเจ๊ยิ่งไปคืนนะ
ยังมีแถวอีกเยอะนะครับผม ตอนนี้ให้หลบในร่มกันนะครับ
ผมได้พวงใจผมแล้วป้าบอกว่าฮะ แต่ก็ไม่ฮะมันไม่แคร์ครับ เดี๋ยวเราหาใจ
นาคเสื่อมสลายหายสูญดับสนิทสิ้นลงไม่มีเหลือ
หลวงพ่อช้าง วัดจุกกระเชอ
ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล
ใครได้มาเจอ
สมบูรณ์พูนผลสม สุข ทุกประการจงมีแด่ท่านศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย
รับรองจะต้องสุขใจ ด้วยบารม
ทั่วทุกสารทิศไม่ว่าจะอยู่ท่ามกลางสิ่งใด
ี ท่านเป็นผู้มีแต่ให
ขอความปรารถนา
้ หากทุกข์
ทุกประการ
หรือว่าร้อนใจ
ในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อ
ท่านให้ แต่ความเมตตา
จงสำเร็จไปสมดังมโนปริธานปรารถนา ประดุจดังมีแก้วสารพัดนึกอยู่กับตัวตลอดกาลนาน
กราบหลวงพ่อช้า
ตราบเท่าเข้าพระนิพพานโดยทั่วถึงกัน
วัดจุกกระเชอ
ทุกท่านทุกท่าน ทุกคนเท่อญ
ขอแค ได้เจิอทักทายและสนทนา ท่านให้ข้อคิด สกิดสติปัญญา ช่วยคลาย